เออที่แรกมันปวดปวดไหลใช่ไหมคะ,ะพอดีน้องเขาอ่ะแนะนําม,มาว่ากินยาตัวนี้อ่ะดีมากๆเลยก็ลงองเขาลองกินดูว่ามันจะเห็นผลไหมกระปุกแรกก็มันกินได้30วันเดือนหนึ่งใช่ไหมคะ,ะเดีน,นี้พอหมดไปกระปุกหนึ่งก็รู้สึกว่าเออมันเห็นผลตอนนี้กินกระปุกที่สองก็จะหมดเดือนที่สองแล้วอ่ะเดือนที่สองแล้วตอ,อน,ออนอแรก <ปะ S 2> ตรงไหนพี่ มันปวดตรงไหล่ไหล่นี่ยกไม่ขึ้นเลยไหล่นี่ยกไม่ขึ้นเลยแล้วก็ทีแรกไปให้คนนวดพอไปให้คนนวดแล้วมันก็ไม่หายเลยพอดีเพื่อนเขาแนะนําว่าให้กินยาตัวนี้เป็นไหล่ติดอะไรเงี้ยเหรอฮะใช่มันแบบเหมือนจมอ่ะเหมือนแบบเ<อ>ส้นมันจมอ่ะตอนนี้ยกได้ไหมฮะตอนนี้ยกได้เวียงแขนได้แล้วระบายเมื่อก่อนยกไม่ได้เมื่อก่อนนี้เพราะว่าป้าเป็นคนที่ว่าใส่เอยืดพอ,อ,อถอดเพื่อยืดโอ้ยถอดไม่ได้ออต้องให้มีคนช่วย แต่เดี๋ยวนี้ถอดได้อะไรได้ได้ยกขึ้นก็ได้ยกขึ้นก็ได้เหวี่ยงแขนได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ดีมากเลยอ่ะขอแนะนําว่ายาตัวนี้เนี่ยถ้าใครได้ทดลองใช้หรือทดลองกินดูนะเห็นผลนี่ไม่ได้โฆษณานะเพราะว่าได้กับตัวเองเลยชื่อพี่อะไรครับเนี<ะ>่ยชื่อพี่อะไรครับนงรักค่ัพี่นงรักตก่อนที่มันเป็นเนี่ยเป็นมานานแค่ไหนครับพี่เป็นมานานก็ประมาณสักห้าหกเดือนแนละ้ว ใส่ปิดสะบักลมสะบับสะบม,บบบมบก็ไปให้เขานวดไปให้เขานวดจับเส้นก็ไม่หายพอ,อดีคิดว่ามันเกิด,ดจากอะไรพี่สาเหตุที่ทําให้เราเป็นแบบนี้เมื่อก่อนนี้แบบที่บ้านอยู่อ่ะน้ํามันไม่ไหลเราก็เลยแบบว่าไปหิ้วน้ําใส่ตุ่มอ,อ่ะคือไปขอน้ําข้างบ้านเขาว่ามีปั๊มอ่ะบ้านเราไม่มีปั๊มไปขอน้ําข้างบ้านเขาใส่กระป๋องน้ำเนี่ยนะใช่หิ้วอย่างแยงยิ้วอมันก็เลยเจ็บเป็นเลยเป็นเลยเป็นแล้วทีนีกว่า ไปหาหมอเขาแนะนําให้ไปหาหมอแบบบีบแบบเส้นมันจมไง uh huh. ก็ไปหาหมอหมอก็ครั้งหนึ่งมันก็ไม่หายมันก็ไม่หายไม่หายก็จะทํายังไงได้ก็เลยปรึกษากับเพื่อนเพื่อนเขาก็เลยบอกว่าให้ให้กินยาลองยาตัวนี้ดูว่าเขาลองกินดูก็เลยเขาลองกินดูกะปุกม,มันกินได้เดือนหนึ่งใช่ไหมคะสามสิบวันก็อลองกินกะปุกหนึ่ง ก็เออกระปุกหนึ่งก็ผ่านไปก็ดีเนี่ยก็เลยสั่งเดือนนี้เดือนที่สองกินเดือนที่สองแต่ยังไม่หมดมันก็เลยค่องชั่วเดี๋ยวนี้เนี่ยยกแขนได้แล้วเมื่อก่อนยกไม่ได้แข่งไม่ได้เลยะยาตัวนี้ดีมากเลยขอแนะนําเลยนะป้าขอแนะนําลยาตัวนี้ดีดีมากๆเลยค่ะดี